กราบสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุคน ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้กะอ่าทั้งทีมงานของเฮากะสิพากันเดินทาง อ่าไปปากเซพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้พี่น้องเนาะที่จะได้ไป อ่า เที่ยวทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยถือโอกาสนี้ พาครอบครัวเนาะ ไปเที่ยวก่อนก่อนสิลงดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะกะ โดนๆเทื่อพี่น้องเอ้ยก็ได้คุยกันมาโดนนานนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ตอนนี้ก็ได้เวลานัดหมายสิออกเดินทางแล้ว อ่าทางบ่เตียงกำลังเตรียมพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นก็มาถ่าที่นี่ เฮ็ดลุงเฮิมพี่น้องเนาะ ไปจังใดก็ไปหาหมู่คู่กันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางบ่เตียงกัน แล้วแล้วบ่เนาะอันนี้จะเป็นของ สะทองพี่น้องเอ้ย ว้าโตกระเป๋าใหญ่แท้นี่ ไปเพื่อผู้บ่าวจักอันนี้เนาะ <laughs> เบิ่งทางนี้กัน เตรียมหยังแล้วแน่ๆนี่ เนาะ โห เดี๋ยว แล้วล่ะบ่ ดูจ้าเด้อ
สบายดี
แล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่
กำลังกำลังสิแล้วกำลังแต่งตัวดอกลูก
เอ อ คือช่วยแต่มื้อนี้บ่
ก็จ่วยเนาะเอาไหมลูก
ฮะ อ้าโจ้
พูดจาแล้วบ่ลูก
ดูจ้าล่ะบ่ หึดูจ้า
จ้า
อื
เจ้าสิไปใช้บอกบอกลุงบุญเลย
มสิไปใช้บอกดูบอกลุงดู ฮะ
ที่รูด
ขี่รถ <laughs> เฮ้ยลูกลูกเจ้าอย่าไปขี่รถได้มันเตียง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง ขี่ตะลุ
เบิ่งแม่แม่แม่ใส่ส่งให้มาดู
บ่
โว้ย
อายเด้ออายอาย
อ่ะใช้ชงกันใช้ชงกัน
วิวบ่ได้ใส่สูงอุ้ย
เออ หืม
ใส่สีแดงหนึ่งอัน
ขี่ตะลูดดิจะไปขี่ใช้ตะลูดนะ
ขี่ใส่ดอก อยู่บุญบ่
ฮะ โอ
โดย้ ไพ่ไพ่ไพ่งาม ไพ่งามบอกลุงบุญดิ
ให้งามให้งาม
บอกลุงบุญก่อนไพ่งาม เอาลงในเสือนะ
เออเจ้าจะไปพ่อนบ่
โดยสบายดี
ยังเตรียมอยู่
ฮะกำลังเตรียมเตรียมยังเนี้ยเจ้าน่ะ
มีหยังมีเสื้อผ้าแล้ว
เออ ผู้
ข้าวน้ำก็แปลว่าสิไปให้เจ้าเลี้ยงแล้วมื้อนี้
ทายเป้ามันนะ
ข่อยยังไม่ได้หนึ่งพัดข่าวเจ้านี่ เออเพิ่นเตรียมแก๊สหนึ่งเลยสองคนบ่
สามคนแล้ว
สามเลยเนาะ
คนเนาะ
อืมข่อยเอาไปสองตัวนึง
ไปขี่รูดแล้ว
อืม ขี่รถบ่
รูดไปรูดมายำขาด
พอดี
อืม
เตรียมลายแน่
ยังไงหายังไง เอาบิว อืม
เนี่ย
ไปขี่รถบ่ไปขี่สลิงบ่ ไปบ่ขี่สลิง หืม
นี่
ปล่อยห้าสิบห้าสิบเด้อ
นี่นี่
ฮะ
ปล่อยห้าสิบ
อันเชีย
เป็นไง
ห้าสิบเด้อ แท็กซี่ก้าเด้อบ่
โอ้
สูงก็เนาะ
กล้าได้คนนะ
เบิ่งเถอะเบิ่งเด้อมา
ฮะ
ฮัลโหล
ไผน่ะ
ว่าจังได้
โอ้ ว่าโทรตาม
ห่าน ฉันแล้วเว้าอะไรกะ มี
ลูกชายสิไปนำบ่บัดนี้น่ะ
แมน
สาธุ
ชวน ง้อแล้วง้ออีกบ่ไป
อืม
โทรมาบัดนี้ว่าอาบน้ำอยากมานำ
เออ มาผู้ทางมอลีก็มาเลยเปิดประตูชวดโลดกินนี่ ว้า <laughs> ทางนั้นก็เทหนวดข้างแน่เด้
ตูชวด
ให้หล่อเถอะทุกวัน
ฮะ
ให้หล่อทุกวันเถอะ
โอ้เขาก็เทแล้ว สองสามมื้อเลย
ได้ยินข่าวมัน อุ้ยหน้าดำว่ะทาครีมกัน
เฮ็ดเฮ็ดคือลุงเฮิมบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
เฮ็ดคือลุงเฮิมบ่
ไปท่าแต่หึงเนี่ยบ่บุญหักบ่ขาว
เอ้าอ้าวมาลีมาเลยนี่
สวัสดีน้องนะ
เด้อ ชวดมาโลดกินนี่เนาะ
เออ
โอ้
เอาคือเห็นจอดอยู่หน้าเฮือนลุงเฮิมพุ่น
เอาข่อยก็มานี่ก่อนเนาะปอโต
เหมือนศึกษาแบบว่า
ฮะ
โอ้
ฮะ ฮะ
เพิ่นคือสิมักเนาะปลากระป๋องนี่เนาะ ใส่แล้วมันหัดพุงเพิ่นเด้
หาเสื้อใส่ยากมาบุญเลย
เออ
บ่อันมันบัง
มันบังบ่
โตเมื่อคืนนี่ชามโตใช่ไหมตัว
เออ
เสื้อใส่เก่าๆข่อยเรียบร้อยไปแล้ว
เอาเอามาพี่ข่อยสิไปบริจาค
อ๋อ
เอ้าใส่บ่ได้ได้ไหม
อันหัดดิ
โดย
เออสิเอาไว้หยังเอาไว้ก็บ่ได้มีประโยชน์เด้อนี่
แม่จังได้อันที่มักใจเสือตัวนี้น่ะ
โอ้ มันมันบังบ่
แบบคนเดียวมึงคนเดียวมึงหลาย
เดี๋ยวเบิ่งกันแต่นี่บ่
แล้วใส่เสือตัวนี้น่ะลงไปจากรถดิป้าคนเดียวมึง
เออ เขาเขานุบ อันว่าเวลาอันนั้นก็ใครแน่ที่ว่าแต่อัน
แพงแพง
สบายดีเพิ่นติ
ป้าจอยบ่ได้ไปบ่
ไปแน่วะ
อ๋ออย่ามาลอยเมียเที่ยว
อืมลอยบ่ได้ดอก
ใช่อยู่ใช่ใช่ป้าจอยนะ
พุ่นนะเฮือนลุงเฮิมพุ่นนะ
โอ้ โอ้โอ้
เออ
โอ้โห
โอ้คือยังไงจุ๊บคักแท้นี่
โดย
โปวดโพ
บ่คือจุ๊บคักแท้นี่ดีใจบ่ ฮะ
หอมเพิ่น
ไปสิเมารถติ
เออ
ยังดีใจอยู่
อ๋อสิออกไปพุ่นฮอดพุ่นประมาณจักโมงนี่เนาะ บ่เคยไปจักเทื่อเด้นี่
โอ้ยคำคำว่า
ประ ประมาณสามชั่วโมงบ่บุญนะ
กลัว
อ่าสี่ชั่วโมง
ปะ อืมคำว่า
สิ
ช่วงค่ำ
เพื่อชาไปไปผู้เดียวนั่นตาไปเลยนะเมนอยู่
เป็นไข่บ่ เสียง
นี่มันถ่ากันเนาะ
อ๋อ
ปล่อยไป
เออๆๆท่ากันนะตามตูดกันไปแน่เนาะ รถเราเก่าก็ให้เราอยู่กลางแหล้วเราย้านบ่ทันหมู่
เมื่อคืนนี่เจ้าอย่างที่ดังตุ๊บลงบ่
เออ แตกบ่ล่ะรถก็ได้ ไปซะเดี๋ยวไปเฮือนลุงเฮิมกัน
โดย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 เจอกัน
ไปไป เจอกันอยู่ที่เฮือนลุง่เฮิม
อยู บ่บ่จันเห็นออกไปแล้วกินนี่
ออกเลย
เราไปเออโอ้
อ๋อ
ก็ออกไปถ่ายที่นู้นบอก
ผ่าชิโน่บ่
จริงๆมันต้องถ่ายอยู่รักสามพี่เนาะ
ไปเพิ่นไปล่างรถถ่ายแล้วแต่
ไปล่างรถ
อ๋อ
<laughs> ยังยังล่างรถอยู่
เดี๋ยวได้ลุงบุญไปล้างรถ
เขา โอ้ล่างผู้ใดสิบโมงครึ่งผู้ใดสิได้ได้ เนาะ
เออบ่บ่ต้องล่างมันดอกกลับมาก่อน
อืมให้
อยู่พุ่นก็มีห่านล่างรถฮะ
มีอยู่แต่ว่าอยากล้างมื้อนี้แหละเราก็พอได้
ลุงบุญต้องไปทางรักสาม
พอได้ใหม่นำหมู่แหน่ ไปไปซะ
ไปแม่จะพาเล่นไปเจ้าจากล่างอ่ะ
โอ้บ่ทันแล้ว เนาะ
โดยโดยไปไปเจอกันเจอกันพี่น้องเอ้ย
ไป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  บิวล่างบ่
บิวล้างรถให้ลุงบุญนะลูก
บ่บิวบิวสิล่างให้ลุงบ่
เอาช้อขีดนั่น
ฮะ
ใช่หัว
ฮะสิล่างให้ลุงบ่รถอ่ะอันนี้ เอาไป
จะสิล้างบ่ลูก
ไปไปซะเดี๋ยวไปเฮียนลุงเพิ่มก่อน
ล้างบ่รถให้ลุงบุญล้างบ่
โดยโดย
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาทางลุงเพิ่มกันเตรียมแล้วแล้วบ่ อ่าตัว เฮ้ยนางเอกบรีอยู่นี่บ่ บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นต้องขึ้นไปหาเพื่อนเพิ่นเนาะ <coughs> มาเสียง ครอบครัวมาบุญก็เอา น้องสาวกับน้องชายป้าจอยไปนำเนาะ หาไปเล่น พี่น้องเอ้ย ว้าตัวแล้วแล้วบ่ลุงเพิ่ม
ร้อย
เรียบร้อย
เขาก้อนน้ำลูกแล้วแล้วด้วยเลย
ฮะ เรียบร้อยติ ว้าตัว
โอ้ยสบายด
บาย
ี
โอ้
ดี
สบายดีเด้
ทุจ้ากันลูกหลานทุจ้าก่อน
อ <laughs> ตุจ้าตุจ้า
ทุจ้ายังทุจ้ายัง
ตุจ้าแล้วบ่
ทุจ้า
ฮะ บ่ ฮะ
คือกันบ่คือกันบ่บุญ
บ่คือแล้วลงมาแต่ไสบุนี่
อ๋อหลงว่าซั่นวะ
อืม
เอาเบิ่งมองได้บ่คือนะให้ก็เลขสิบเอ็ด
เนาะ บ
ปากกามาวงมาแม่ติ
่นะ
อ่า
มองได้ผู้คือ
บ่แม่นนะ อืม
บ่แม่นบ่
บ่แม่นนะ จะว่าไปหลงมาจัก เนาะ เออ นี่เนาะเอ้ยแม่นแล้วนี่ลงมานี่ <laughs> ว่า แม่นจักบ่
บ่แม่นนะ
เอ้
เนาะ
ยเอาแล้วเจ้าบัดนี้ อืม
บ่ค่อยกินปานใดเด้
ให้เตรียมเตรียมยังแน่เจ้าจักจักกระสอบมันนะอันเอาของลูกของเต้าไปนะ
พอดเขา โอ้ยถุงเดียว น้ำถุงน้ำใดนี่แหละข้อยสิเอาไปเชียงรายปานนั้น
อืม
ข่อยตัวเดียวนุ่งแม่หามือผู้เชื่อ
อ่าเจ้าบ่เห็นบ่ค่อยขึ้นเมืองพีน
<laughs>
ไล่อ้อยนี่เชื่อ
ส่งตัวเดียวนึง
ซักแห้งบ่
สักแห้งแน่
อืมอันนี้ก็คือคืนเดียวเนาะ
นอนคืนเดียวบ่ซะ
คืนเดียว
โอ้
เอาไปฮอดมื้อนี้มันก็ค่ำเลยเด้
นอนคืนหนึ่ง
แม่น
บ่บ่ได้อยู่แบบฮอดบืนบ่ฮื้อเพิ่นบ่
บ่แล้ว
คืนเดียวเนาะ
คืนเดียว
ข้อยโลตั้งใจไปว่าจะเข้าปักใหญ่หนึง ว่าจะไปจักอาทิตย์หนึงนี่ว่ะ
เบิ่งค่ะอยู่ใช้น่ะอันนี้บ่ โอ้ แม่นบ่นี่ เออ
อันนั้นของลูกไผนะเกินลูกไผนะ
เออ โอ้ โพดโพ
สวัสดี
เนาะ
ว่าได้นะ
พี่น้องยัง
สามคนพ่อแม่ลูกได้นี่นะ
บ่สวัสดีพี่น้องยัง
เนาะ อ่าสบายดี <laughs> เออ เออเออ
เฮือนกับไปปลูกกะโหลงแหน่เฮือนข่อยเอาแน่
เนาะ
ข่อยง้ออยู่
ปูไหม
ฮะ
ปูไหม
บ่ปูมีเงินปูนี่แล้วข่อยเอาเงินที่ปู
นี่แหละพี่น้องเนาะอ่าเฮือนอ่ายูทูบเบอร์แต่ละคนก็บ่ได้ค่อยห่างค่อยมีหรอกพี่น้องเอ้ย
จ้างว่าล่ะ โดย
ถ้ามีก็แม่นมีมาจากตั้งแต่เราไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่อยู่กรุงเทพกรุงไทย
แม่น แม่น
อ่าตั้งแต่มาเฮ็ดยูทูบเบอร์ก็บ่ได้ว่า
ทำนี่แหละ
ร่ำรวย อ่าพอได้แต่ส่ำนี้เนาะ
โดยพอได้กินได้ยากขอบคุณในพอได้เลี้ยงลูกพอได้บ่ได้ไปไทยว่าง่ายๆซะ
พอได้กินได้ยะ แม่น แม่นเพราะบ่ได้ไปทำงานอยู่ไทย
พอบ่ได้ไปไทยพี่น้องเอ้ย
อิสระว่าง่ายๆเนาะ
แม่น
อืมเป็นงานอิสระ อ่าเห็น
ประมาณนี้แหละเฮือนซานข่อยก็ได้
โดยโอ้ตู้เพิ่น ตู้กับข้าว เนาะโอ้เปิดตึ๊บบ่มีหยัง
บ่มีหยังอันนี้ตู้ไว้ใส่ถ้วยใส่บ่วงซื่อดอก
อืมอืมอืม โดยโอ้อันนี้เฮือนครัวบ่นี่น่ะ
บ่มีเฮือนครัวได้เฮือนข่อยบ่มีเฮือนครัว
มีแต่ซ้ำนี่เนาะ
มีคำนี้
อืม
โดย
บ่มีคือกัน
ว่าว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะบ่บุญเลย
อืมอืมอืม โดยโดย
เอ่อ เพราะว่า
จะนอนให้นอนตารางนี่บ่
บ่นอนเทิง
นอนเทิง
โดย
อ๋อคือบ่นอนตาราง
อ่าลุงว่านอนนอนเทิงสิสะดวกกว่า
บ่ยันว่าย้อนลุกมาเข้าห้องน้ำข้างใน
บ่อันนี้บ่บ่ใช่ปัญหาปานใดื
อ ม
โอ้ยนอนเทิง
บ่
อ้าว
อือๆๆ
เออ แต่ส่วนหลายก็คือมื้อใดแบบว่า อันนี้ก็นอนอยู่ล่าง
นอนตาราง
เมื่อคืนนี่ข้างล่างเมื่อคืนนี่ก็ได้
อื
เปิดพัดลมขึ้นบ่ได้มีหมงมีหมอนเนาะนอนเลย
ม นี่บ่มานอนนี่แหล้วก็เย็นอยู่ถ้าว่าปูกระเบื้องสิเย็นกว่านี้เนาะ
โดย
นี่
แม่นคือว่ามันแหละแต่ว่าเขาบ่ได้ปู
นี่ อืม
ลุงบ่ได้ปูนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อยากอยากปูอยู่
อับยากนะก็ยากอยู่ ยากอยู่ย่ำย่ำเรื่อยหลาย
<laughs>
ย่ำย่ำเรื่อยหลายแฮงบ่มีอยู่นี่
อยากปูอยู่เนาะแต่ยังบ่มีเงิน อืม ไผแนวใดถามบ่ลีบ่
เอาดีมาเนี่ยบ่แม่นบ่
มาแล้วนี่ นี่
ไปแล้ว
มาแล้ว
เอา
ถามบ่ลีก่อนบ่ไปไปนำบ่ลีหรือบ่เชียง
ไปน้ำมอลีนะฮะ
ไปนำบ่ลีแล้วเนาะเพราะว่าบ่เชียงก็ลูก ก็
เอาเอาเป็นหยัง
ฮะ
เอาเป็นหยังบัดนี้คุณไหนหน้ามาได้ผู้
บ่สิบ่ให้บ่นี่
บ่ให้ได้เก่งนะเพิ่นนี่นะ
บ่
โดย
อืม <laughs> บ่
เก่งคือพ่อ
สิบ่ให้บ่นี่
ลูกพ่อเลยนะ
เบิ่ง บ่แม่นลูกพ่อได้นี่นะ เนาะบ่ได้คือจักดิ
ลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่ออย่างนั้นลูก
แม่นบ่ ฮะ
แม่นบ่ลูกอะ แม่นหั่นแหละว่าปั้นมากับมือข่อยก็ได้
อืมทั้งน้ำทั้งตอนบ่นี่นะ
ตั้งว่าได้ น้ำมันตอน
ตึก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 
พูดเห็นหน้าเพิ่นมาพุ่นน่ะ
อืม
เอ
อืม
อ
มาหับหลานบ่
ว่าไงอีโน
อืม อ่าฝึกไปก่อนเจ้าต้องฝึกไปก่อนอีกบ่กี่เดือนเจ้าก็
อันน่ะภายภายหน้าอุ้มน้ำกิ๊บปลาจอยมาเลยนะ
อ่า
ลุงมุน ลุงมุนโทร
เอาอ้ายได้ล่ะ
อัน
คือว่า
อันแล้วอุ้มเล็กน้อยมันเป็นอะไร
<laughs> ว่าเพิ่นอุ้มเลยนี่อุ้มแบบอุ้มแบบเอาเอาหัวไปสิ
ไปแล้ววะ
มากกว่านั้น
ว่าเพิ่นว่า
เราเราก็ไม่ได้ยอมเสียเปรียบแล้วเรา
เอาแต่
อืม
ว่าลูกก็มากกว่านั้น
อ่า
บ่
เพิ่นว่าลูกเพิ่นมักแบบนี้เพิ่นว่า
โอ
อุ้มแบบนี้
้
แล้ว แต่แล้วเราอุ้มมันเป็นเลยป่ะ
อุ้มบ่เป็น เออเพิ่นว่าอุ้มแบบนี้ลูกบ่ให้อุ้มแบบนี้ <laughs> เออเพิ่นเมื่อยเด้คัดแขนซ้ำเพิ่นว่า
โดย
บ่คัดไปใช้อุ้มอันนี้เนาะ
แต่บริยอมบริเขาอุ้มบ่เป็น
เออ อ
เล็กน้อืยนะ
มอุ้มเป็นอยู่
จับยากนะ
เป็นจะตี
อืม
ตีบาดข้างนี้ได้อยู่บ่บุญนะ
อืม เออ
มาตีในเห็นดื้อใช่ไหมนะ
<laughs> ดื้อบ่ อืมยุงกัดอันนี้
ดื้อเลยเนี่ย
ฮะ
อืม
เห็นลิปติกบ่ยุง
น้อง
ยุงอืม
น้องด่า
อืมอืม
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้วบ่
ง่วงแล้วไว้ลูก
อื
ถือเงินไปลายอยู่บ่บ่บุญเจ้าน่ะ
ม ตายข้อยว่าสิยืมเจ้าอยู่เด้
ไปช่วยฉันเอาซี่เลยติ
เออ
ไว้สิคันมีเด็กธนาคารหยังก็กดออกมาเพื่อกันเลยเนาะ
เนาะ อืมกดเพื่อให้ได้เฮ้ย
เว้าเรื่องเงินในเวียงมาหากันแล้ว
บ่ บ่จับเจือนะอันนี้เว้าเป็นทางการนะ
โดย
เอามาจักสองสามล้านก่อนไหม
ไปก็ว่าเป็นทางการเงินดิ
บ่ข่อยเห็นอยู่นำคอเจ้าเดี๋ยวนี้
เออ เฮ้ย
บ่ปลอมบ่เลยนะได
ของปลอม
พี่น้องเอ้ย
เออเออเออโอ้
จะคนไปจะคนเจ้าน่ะ
นี่เด้
น้องๆเพิ่นบ่
อ่าเอาพาน้องไปเที่ยว
สาม สี่คนเนาะเออโดยโดยโดย
ไปนำ พา ไปเบิ่งอัน อิหยังยังบ่ฮู้เลยนี่
ไปเบิ่งอย่างนี้
พาน้องมันไปดีๆนี่แหล้วเนาะลงก็ไปนำเทือพามันยกล้อหลายเจ้าน่ะ
จังว่ารถข่อยมันสิแล่นฮอดอยู่บ่เก่าครับ ฮู้ จักอิหยังแตกหลังตุ๊บตับตุ๊บตับออกแล่นมา
มวยถูกล้มแตกแล้ว
จักจังว่าแล่นมาเชียงหลังขวขว ต่ำต่ำข้างล่างมันน่ะลงชัยไปบ่แล้ว จักสิรอดหรือบ่
หน้าฝนช่ำดีๆเนาะ
โอ้มันสิรอดอันว่า
โอ
อันหน้าฝนนี่บ่เนาะ
้ พี่น้องเอ้ยโดยโดย
เอาเว้าจับเจือก็เอาอีกปะยืมขึ้นซื้อรถหน่อย
อืมเจ้าจ๋าจักแชท
โอ้ก็บ่หลายแล้วซื้อรถคันหนึงนี่แหละ ดอกเบี้ยก็อ่าบ่มีก็ได้เนาะ
บ่ได้ยินนั่นแหละติเด้อ
เอา ก็ดอกเบี้ยก็บ่มีก็เอาแบบ
ข่อยยังคิดหนักอยู่เพิ่นสิต่อไผมาเฮือนข่อยเดี๋ยวนี้ยังสิบ่ยืมเงินอยู่
เอา ต่อไฟมาคิดหนัก
เพิ่นสิเอาห้าหกหมื่นพู้
โอ้ยเงินห้าหกหมื่นหนึง
เออมันก็หนักเติบมาแล้ว
บ่หนักดอก เนาะของข่อยติหนักเลยหมู่ไปบ่ได้ก็ขอไปนำมันได้ซะ ได้บ่
ท้ายกระบะยังว่าง
โอ้ให้นั่งท้ายกระบะบ่
พอเตียงก็ว่าง พอเที่ยงก็ว่างท้ายกระบะอ่านมาบุญเลย
ปานนั้นบ่เจ้าก็ได้หน้าพุ่นให้เขานั่งกระบะนะ
บ่ได้ผลเนาะบ่จอยเด่นอันนี้เนาะ
เนาะ อืม
ไปไปสปาประบุญไปมาสิชาย
เอาเตรียมแล้วเบิดแล้วบ่
เตรียมหมดแล้วบ่ได้
ไปได้ซะ
ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงพุ่นใดเพื่อสิแล้วนี่
อืม
เพื่อสิฮอดเนาะ
บ่แม่นเพื่อสิฮอด แต่ค่อยเลยนั่นแหละ
ไปก็เดียวว่าหน้าเจ้าแล้วไปก็แล้วสามสี่ชั่วโมงเพื่อสิแล้วว่าจังว่า
เนาะ จักเว้าเรื่องหยัง
อ๋อ
เพื่อสิฮอด
โอ
ตกข่อยว่าตกใจเบิดว่า
้
สามสี่ชั่วโมงข่อยก็โย
ถ้าถ้าสมมุติเฮาออกสิบโมง
อ่าอ่าอ่า
ถ้าสี่ชั่วโมงจักโมงมันสิฮอดพุ่น
อ่าบ่ฮู้ได้ผมบ่เคยไป
ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สองโมง
อืมอืม
บ่ายสองบ่ายสาม
ได้เที่ยวอยู่ดอก
อืมอืมอืม
มาบุญเลย
ไปซะปะ
ไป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 
โดยโดยอ่ะจังไดก็ข้อยก็สิแล่นออกก่อนคือกันเด้
ไปนี่ก็ได้อยู่
ไปนี่ได้อยู่นี่
ยาวไปเลย
อืมออกไปอันน่ะ สั่งปูนมาให้เพิ่นเฮ็ดแท็งน้ำก่อน
ยังไปช่างปูนอีกอยู่เดี๋ยวนี้
สั่งแล้วบ่
ไปไปไปสภาพไปจ้า
อืมซั่นมันก็บ่มีปูนให้เพิ่นแล้วอะเนาะ
เออแทงน้ำอยู่เรือนเนาะ
เฮ็ดแท็งน้ำก่อน
โดยโดยโดย
พอได้น้ำอาบน้ำใช้
น้องชายเจ้าแล้วเห็ด
อ่า
บอกคำ
โอ
ผู้ว่าผู้ว่าสาวทอง้นะ บัตรเฮ็ดนั่นข่อยน่ะแพง ประเทศของผู้สาวเพิ่นว่าถึกๆก็ได้เพิ่นว่าเดี๋ยวมาอยู่เองเพิ่นว่าได้
บ่โอ้
สองสองล้านห้าได้ของกระทองนะ
อ๋อ
บ่ของเจ้าได้ฮะ
เจ็ดล้าน
ไงเพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ดเอาดิเนาะ เออ
พี่น้องเอ้ย
โพดโพเพิ่นเฮ็ดให้ข้อยน่ะ
เอ อเห็นแบบลำเอียงเลยนะนี่เนาะ
ลำเอียงเลยของผู้สาวเฮ็ดถึก
อืม เราก็สิคิดว่าเป็นเฮือนเราหลังหนึงนะเราก็
แม่นแล้วเราคิดได้เราวางแผนได้เบิดได้
เฮ็ดไปหั้นนะ
<laughs> เพิ่นวางแผนไว้ว่ากระบวนการเพิ่นมาเบิดแล้วนะจังไดเพิ่นก็สิได้ไปอยู่เพิ่นว่าเออ
โดย
เออ
บอกแล้วพูดอ่ะ
เออ
เนาะผู้ชาวเราเยอะแยะมันจักติ
เนาะ
จักแหล้วบางเทื่อ เราอาจจะคุยกันกูคืนก็ฮู้บ่ฮู้นำเราได้ว่าว่าทางนอกว่าว่าแต่แย่ใช่เรา เนาะ อืมบัดอันน่ะทางโทรศัพท์เราก็คุยกันอยู่ว่า นี่ได
นั่นไหนก็เริ่มนะข่อยว่าข่อยชวนเจ้าจะได้เทื่อแล้วเจ้าบ่ไปจักเทื่ออยู่เนาะลุง
ไปซั่น <laughs> เอาลาเลยซะ
เออโดยไปได้เดิน
โดยป้ามาเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ย
เดินเดินทางได้ไปไปอ่ะสบายดีพี่น้องเนาะโดยโดยโดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไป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 
ไปไปไป
อ่าจังไดก็ <laughs> เดินทางก่อนพี่น้องเนาะกะไปไปพ้อไปเจอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าระหว่างเดินทางเนาะกับบ่ฮู้ว่าสิไปจุดใดแน่เนาะก็ต้อง อ่าติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะอ่าก็บ่เคยไปจักเทื่อก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปบ่บุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่บุญมาโดยตลอดเนาะ หากว่าบ่บุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปพี่น้องคือเก่าเด้อเนาะไปพี่น้องเอ้ยจังไดก็ไปก่อนพี่น้องสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ